วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ทั่วโลกก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับยอดล่าสุดก็คือทะลุ 31,000 คนไปแล้วเช่นเดียวกับจำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องเช่นกันยอดณขณะนี้630กว่าคนครับ ขอพาไปดูเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับหลายท่านเล่นโซเชียลมีเดียคงได้เห็นข่าวนี้ไปแล้วครับเกี่ยวข้องกับการจากไปของดร.หลี่ดร.หลี่เนี่ยท่านเป็นคุณหมอที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แล้วจากนั้นคุณหมอพยายามเตือนทั้งเพื่อนหมอด้วยกันทั้งพยาบาลและก็คนรอบตัวแต่ปรากฏกลับถูกตำหนิแถมยังถูกตำรวจเนี่ยมีการเรียกตัวไปตำหนิด้วยเพราะตอนแรกทุกคนคิดว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นแล้วอาจจะเกิดความตื่นตระหนกได้จนสุดท้ายเมื่อดร.หลี่ฮะเขาให้การช่วยเหลือคนไข้จนตัวเขาเองเนี่ยติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่แล้วจากไปอย่างสงบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยกลายเป็นหัวข้อที่คนพูดถึงกันมากสุดในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนอย่างเวยโป๋ ข่าวการตายของหมอหลี่ครับมีคนเข้ามาอ่านประมาณ1,000 ล้านวิวพร้อมกับติดแฮชแท็กเรื่องนี้ว่าฉันต้องการเสรีภาพในการพูดและการเรียกร้องให้ทุกคนออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะมองว่าเป็นไปได้ไหมรัฐบาลเนี่ยพยายามปิดข่าวการเสียชีวิตของคุณหมอท่านนี้รวมถึงมีชาวจีนบางส่วนครับเรียกร้องให้ตำรวจอู่ฮั่นขอโทษต่อการปฏิบัติต่อหมอหลี่อย่างไม่เป็นธรรมด้วย ในขณะที่สื่ออื่นของจีนก็มีการยกย่องด็อกเตอร์นะครับว่าเป็นฮีโร่ที่ยอมพูดความจริงรวมทั้งมีการวาดภาพเขียนบทกลอนไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณหมอท่านนี้เช่นเดียวกันต้องยอมรับว่าตอนแรกสุดเนี่ยพอมีการค้นพบเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้ว่าเป็นเชื้อไวรัสตัวใหม่ปุ๊บเรื่องของการป้องกันณเวลานั้นทั้งตัวหมอก็ดีพยาบาลก็ดีเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าติดต่อผ่านทางไหนอย่างไรนะครับ
คุณหมอหลี่นี่เป็นคนแรกเลยนะคะที่ไปเจอกับไวรัสเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามจะเผยแพร่ข้อมูลนะ
ใช่ฮะก็เลยทำให้ทั่วโลกเห็นรู้จักเจ้าเชื้อตัวนี้แล้วทำให้หลายคนเนี่ยป้องกันตัวเองได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ตัดสลับไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวประจำวันกันบ้างครับของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนโดยวันนี้เขาแถลงออกมาว่ายอดผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในจีนมีทั้งสิ้น 31,161 คนส่วนผู้เสียชีวิตรวม 636 คนขณะเดียวกันก็มีคนหายดีกลับบ้านไปแล้ว 1,540 รายครับ ส่วนผู้เสียชีวิตรายใหม่มีทั้งหมด 73 โดย 69 คนเนี่ยอยู่ที่มณฑลหูเป่ยส่วนอีก 4 อยู่ที่จี้หลิน เหอหนาน กวางตุ้งและไหหลำขณะที่เขตปกครองพิเศษมาเก๊าก็ติดเชื้อไป 10 ไต้หวัน 16 ฮ่องกงมีผู้ติดเชื้อ 24 เสียชีวิต 1 ส่วนเรื่องของเรือสำราญ World Dream ครับที่ถูกกักเอาไว้บริเวณท่าเรือสำราญไคตักในฮ่องกงก็มีผลการตรวจลูกเรือชุดแรกพบว่าลูกเรือ 32 คนจากทั้งหมด 33 ผลเนี่ยเป็นลบก็คือไม่พบการติดเชื้อนะครับ อีกหนึ่งภาพที่คนจีนแชร์กันเยอะมากในวันนี้ครับเป็นภาพของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยที่เมืองจางโจวอยู่ที่มณฑลฝูเจี้ยนของจีนซึ่งเปิดสายพานการผลิตทั้ง8สายเพื่อเร่งทำการผลิตหน้ากากอนามัยให้เพียงพอต่อความต้องการโดยเดิมทีเนี่ยเขาต้องใช้พนักงานรวมประมาณ60กว่าชีวิตแต่ก็ไม่เพียงพอครับดังนั้นทางบริษัทผลิตหน้ากากอนามัยก็เลยขอให้พนักงานไปชวนคนในครอบครัวเนี่ยมาร่วมกันผลิตด้วยได้ไหมได้กำลังแรงงานมาเพิ่มอีก20กว่าคน ขณะเดียวกันโรงงานผลิตผ้าอ้อมเด็กที่จางโจวก็เปลี่ยนสายพานการผลิตมาทำการผลิตหน้ากากอนามัยแทนโดยลงทุนไปถึง190ล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ848ล้านบาทเพื่อจัดตั้งสายพานการผลิตหน้ากากเพิ่มอีก12สายโดยจะมีการทำการผลิตหน้ากากอนามัยให้ได้ประมาณ 700,000 ชิ้นต่อวันเลยครับ เช่นเดียวกับบริษัทผลิตเม็ดพลาสติกโพพิลินครับวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัยก็เรียกตัวพนักงานกลับมาทำงานทั้งหมดประมาณ200กว่าคนเพื่อทำการผลิตโพพิลินให้ได้ 1,300 ตันต่อวันแล้วก็ส่งไปจำหน่ายทั่วเมืองจีนโดยมีหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นคอยช่วยเหลือประสานงานบริษัทเหล่านี้ให้สามารถผลิตได้อย่างราบรื่นที่สุด ไปปิดท้ายกันบ้างฮะ ทุกท่านทราบดีนะครับว่าณขณะนี้หลายเมืองเนี่ยโดนปิดเมืองอยู่ดังนั้นชีวิตส่วนใหญ่ของพวกเขาถามว่าใช้ชีวิตยังไงส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ตามที่พักนั่นแหละแล้วกินอยู่อย่างไรจะพาไปดูเมนูหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นเมนูที่มีชื่อว่าเรอการเมี่ยนเป็นบะหมี่แห้งขึ้นชื่อของอู่ฮั่นถูกส่งให้กับผู้ป่วยที่ถูกกักกันแยกตัวโรคเพื่อสังเกตอาการที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตซือเหอเมืองซิ่นหยางมณฑลเหอหนานโดยบะหมี่แห้งร้อนๆนี้คืออาหารจานเด็ดของเมืองซิ่นหยางเลยครับที่เขาว่ากันว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยแล้วไม่ได้กินบะหมี่แห้งที่ว่านี้ถือว่ามาไม่ถึงเมืองครับ โดยโรงแรมแห่งนี้ได้มีการกักตัวบุคคลที่เขาป่วยต้องสงสัยเอาไว้รวม9คนแล้วช่วงที่อยู่ระหว่างการกักตัวอยู่นั้นเจ้าหน้าที่โรงแรมก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะด้านอาหารการกินรวมถึงจัดนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาด้านสภาพจิตใจผ่าน video conference ด้วยครับ
ด้านจิตใจนี่สำคัญนะเพราะหลายคนก็อยู่ในภาวะที่เครียดนะคะในจีนเมื่อกี้ที่คุณโมนายบอกตัวเลขติดเชื้อ 31,000 ใช่ไหม
ครับ
ในจำนวนนี้วิกฤตเนี่ยอยู่เกือบ 5,000 เลยนะคะ